สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการบล็อกสายภายในนะครับ ไม่ให้โทรเข้าหากันที่เรียกกันว่า call restriction between department group นะครับ คือหมายเลขภายในแต่ละเบอร์จะมี department group ของตนเองนะครับ และเมื่อเราล็อกการโทรระหว่าง department group ก็จะไม่สามารถโทรได้ ตอนนี้ผมทดลองการโทรปกติก่อนนะครับ โทรไปที่เบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ จะมีเสียงกระดิ่งดังตามปกติ คราวนี้นะครับเราบล็อกการโทรออกนะครับ โดยตั้งที่โปรแกรม สิบหกศูนย์สี่ ระหว่าง สอง Department นะครับ ระหว่างเบอร์ หนึ่งร้อย กับเบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้เราโปรแกรมบล็อกไปแล้วนะครับ ลองโทรใหม่ หลังจากที่เราโทรใหม่นะครับ จะไม่มีคำว่า call นะครับ แล้วก็เสียงจะเงียบนะครับ ไม่มีกระดิ่งดังที่เบอร์ หนึ่งร้อย อันนี้ก็เป็นการแสดงการบล็อกสายนะครับ ระหว่างเบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กับเบอร์ หนึ่งร้อย ซึ่งอยู่ Department Group ซึ่งต่างกัน โปรแกรมที่ใช้งานจะเป็นโปรแกรมที่ สิบหกศูนย์หนึ่ง สิบหกศูนย์สอง แล้วก็ สิบหกศูนย์สี่ นะครับ ขอบคุณครับ